สวัสดีครับผมกลับมาพบกับผม Garry BlueRose กันอีกครั้งนะครับผม ในเกม Amayado Busstop หรือป้ายรถเมล์ Amayado นะครับผม หลังจากที่ผมเพิ่งหายไข้เมื่อไม่นานวันนี้เองครับผม ในที่สุดเราก็ได้เวลามาเริ่มซีรีส์ใหม่กันสักทีนะ เอาละเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราจะมาเริ่ม ปฐมบทใหม่ของเกมนี้กัน คงไม่มีใครอยากฟังผมบ่นหรอก โอเค งั้นไปเริ่มเลยดีกว่า
月の側面。この作品はフィクションです。実在の人物、団体、事件などとは一切関係ありません。
นี่ เธอเคยได้ยินเรื่องป้ายรถเมล์บนหลังภูเขาโรงเรียนบ้างไหม แน่นอน ฉันเคยได้ยินมันมาอยู่แล้ว มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนักเรียนจากโรงเรียนอื่นที่เพิ่งหายตัวไปใช่ไหม ใช่แล้ว เขาว่ากันว่าหลังโรงเรียนหลังจากนั้น นักเรียนคนนั้นก็ขึ้นบนรถเมล์ไป เธอก็ไม่เคยได้กลับมาอีกเลยล่ะ แต่มันน่าแปลกอยู่นะ ก็ป้ายรถเมล์นั้นน่ะ ไม่มีรถวิ่งมา20 กว่าปีแล้วนี่นา ก็ใช่ล่ะ แม่ของฉันก็บอกไปอย่างนั้นเหมือนกัน เท่าที่ได้ยินมาจำนวนผู้โดยสารที่ขึ้นป้ายนั้น น้อยลงมากจนรถเมล์ต้องหยุดให้บริการไปใช่ไหม ฉันจำได้ว่า ป้ายรถเมล์นั้นมันชื่อว่า เรามาดูกันนะครับว่า มีอะไรกันบ้าง ก็เดินไปเรื่อยๆครับตอนนี้ เดินไปเรื่อยๆก่อน หลบคนไปหลบคนมา นี่แปลไทยครับผม ติดตามได้ตามนี้เลยนะครับผม ผมไม่รู้จะพูดยังไง เอาละมาเริ่มกันดีกว่าครับ เฮ้ยเด็กน้อยมานี่หน่อยสิ หยุดได้แล้ว ว้าเด็กนี่ร้องไห้ซะแล้ว มันไม่เดี่ยวซะเลย ทำไมพวกเธอถึง ทำแบบนี้ฉันยังไม่ได้ทำอะไรพวกเธอเลยนะ ฟูรุสโตะซัง วันนี้ที่โรงเรียนฉันเหยียบเท้าเธอใช่ไหม ตอนนั้นฉันรู้สึกผิดมากเลย แล้วก็ขอโทษกำลังจะขอโทษเธอด้วยไม่ใช่เหรอ แต่ว่าเธอเมินฉันแล้วก็รีบดึงเท้าออกไปเองไม่ใช่หรือไง รู้บ้างไหมว่าฉันเจ็บมากแค่ไหนอ่ะทั้งนั้นที่ฉันอยากจะขอโทษเธอออกจากก้นบึ้งของหัวใจของฉันเลยน่ะ แต่นั่นมัน ไม่ใช่ว่าฉันเมินเธอหรือแม้ เพราะว่ารองเท้านี้แม่ฉันเพิ่งซื้อมาให้ ดังนั้นมันก็เลยสำคัญมากสำหรับฉัน มันก็เลย ฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างมันแย่ขนาดนั้นได้โปรด ฉันยกโทษให้เธอแล้ว ชิ เธอนี่มันน่ารำคาญจริงๆ มันแปลกมากเลยนะพ่อแม่ของเธอยังซื้อรองเท้าให้อยู่อีกเหรอ ทั้งที่เธอขึ้นม.ต้นแล้วน่ะ นี่สำหรับรองเท้าของเธอ อะรองเท้าของฉัน <laughs> ถ้ามันสำคัญสำหรับเธอจริงๆแล้วก็ทำไมไม่ไปเก็บมันมากลับมาล่ะ ตอนนี้ฉันต้องกลับบ้านแล้ว เอาไว้เจอกันใหม่นะ นี่ ฉันทำอะไรอยู่ ฉันไม่เข้าใจตัวเองเลย โอเค ฉันลองเอื้อมมือหยิบไปอีกนิดนึง โอเค อะ ฮ่า ตอนนี้ฉันก็เอารองเท้ามาได้แล้ว แต่ว่าตอนนี้ฉันก็เปียกไปหมดแล้ว แต่อย่างน้อย หลังจากมันแห้งแล้วฉันก็ใส่มันได้อีกครั้งหนึ่ง ฉันดีใจที่มันยังไม่พัง มันลำบากนะ ที่ต้องโดนแกล้งทุกวันแบบนี้ แต่ถ้าฉันยังทนต่อไป สักวันหนึ่งมันจะต้อง ก็นะ ทุกๆคืนฉันฝันเห็นฉากที่พวกเราแบ่งปันความสุขด้วยกันกับเพื่อนๆที่แสนล้ำค่า อะเดี๋ยว ฉันรู้สึกเหมือนได้ยินอะไรเมื่อกี้น่ะ อะ เหมือนว่ามันเป็นเสียงเด็กคนผู้หญิงนะ มันมาจากทางนั้น ฉันต้องรีบไปดูซะแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น คุณสามารถบันทึกการเล่นของคุณได้ โดยการมาที่เครื่องขายน้ำอัตโนมัติ คุณยังสามารถใช้ขวดน้ำในการบันทึกได้ เพื่อความปลอดภัยในการสำรวจสถานที่ต่างๆ อย่างไรก็ตาม คุณไม่สามารถบันทึกได้หากคุณกำลังโดนไล่ล่าอยู่ และเช่นกัน มันจะดีกว่าถ้าคุณไม่ย้อนกลับไปทางเก่า ขณะที่คุณกำลังโดนไล่ล่าอยู่ โอเค งั้นผมยังไม่เซฟนะ ก็มาเช็คตัวนี้ก่อนแล้วกัน กระป๋องนี่บางทีอาจจะมีใครลืมอะไรทิ้งไว้ก็ได้นะ มีอะไรบางอย่างอยู่ข้างในอ่ะ
これって。
เก็บไปด้วย โอเค ไป เอ๊ะ เดี๋ยว ลองเช็คให้ทั่วๆก่อนแล้วกันนะ ตอนนี้ฉันอายุเท่าที่ ตอนนี้คนที่อายุเท่าฉัน ไม่มีใครเล่นชิงช้าพวกนี้กันแล้วล่ะ มีอะไรอีกไหม ลองดูสิ ฉันว่าฉันแก่ไปสำหรับเจ้านี่แล้วนะ นาฬิกาล่ะ นาฬิกานี่มันเสียแล้วล่ะ เพราะอย่างนั้นเข็มมันก็เลยไม่เคลื่อนที่ อันนี้ลืมสำรวจ นภูนิสัยมากเลย เอาละไป เอ๊ะ มีคน ไม่ไป <laughs> ไม่ไป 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 ไปไปไป มันขาดตอนอะ ตัวหนังสือพวกนี้มันหลุดออก จนเกินกว่าที่จะอ่านมันได้แล้ว
何かに使えるかな？
แต่ละแผ่นไม้ ฟุรุสโตะซัง ทำไมเธอยังอยู่แถวนี้อีกล่ะ ไม่มีอะไรหรอก นี่เธออยากจะขอโทษฉันเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อเช้าใช่ไหมล่ะ แน่นอนสิ งั้นเธอช่วยไปเอาป้ายโซโบโตะมา โซโตบะมาให้ฉันสักหน่อยจากป่าช้า ที่อยู่ท่อถัดจากท่อระบายน้ำตรงนั้นไหมนะฉันหน่อยสิ ถ้าเธอทำมันแล้ว ฉันจะยกโทษให้เธอก็ได้ แต่ว่าเธอจะยอมไปเอามันมาให้ฉันไหมล่ะ ป้ายโซโตบะคือแผ่นป้ายที่ปักอยู่หลังหลุมศพอย่างนั้นสินะ โอเค ฉันจะทำมัน ถ้ามันช่วยให้ฉันไม่ต้องโดนแกล้งอีกต่อไป ฮ่าฮ่า เธอนี่มันตลกดีนะ ว่าแต่เธอจะทำมันจริงๆใช่ไหม งั้นก็เร็วๆ เธอต้องเอามันมาให้ได้ก่อนอาทิตย์ตกนะ มันจะวิ่งเลยนะ สะพานนี้ขาดที่กลางสะพานเลยล่ะ โอเค เอากระดานไม้วางซะเลย โอเค เก็บไปหน่อย
これって。
นี่มัน พยายามจะไม่พลาดนะเมื่อกี้ อันนี้ได้ไหมอ่ะ ป้ายโซบะโตะนี้ถูกผูกมัดไว้แน่น เหมือนฉันจะไม่สามารถเอามันออกได้ โอเค งั้นแถมงั้นเนี่ย ถังน้ำนี้มีอะไรอยู่ข้างในด้วย ฮะ มีอะไรบางอย่างอยู่ด้านใน
これって。
แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ถังน้ำนี้มีน้ำอยู่ด้านในด้วย มันก็คงเป็นป้ายนี่นะ
ちょっとお借りします。
เอาป้ายโซโตบะออกจากหลุม อุ้ย มันมืดแล้วเหรอเนี่ย รู้สึกขนลุกมากเลยล่ะ ฉันต้องรีบเอาป้ายโซโตบะมาให้เขาแล้วนะ อุ้ย เอ้ย บางทีฉันอาจจะแค่จินตนาการไปเองก็ได้ เสียงผู้ชายเมื่อกี้น่ะ ไม่จินตนาการแล้วมั้ง นั่นใครน่ะ เป็นไปไม่ได้ ก็ไม่มีหัว ฉันจะทำยังไงดี เขากำลังรอทางนี้แล้ว จะรอทำไมล่ะปะโถ ไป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  จะมารออยู่ทำไมล่ะ จิโตเซไปสิ เอา นั่นใครกันน่ะ เฮ้ยฟุรุสโตะซัง ฉันบอกให้เธอไปเอาป้ายโซตบะมา แล้วเธอเอาอะไรกลับมาแทนล่ะเนี่ย อุ้ย อย่าเข้ามานะ มันหายไปแล้ว นั่นมันอะไรกันน่ะ คนไร้หัวเมื่อตะกี้นี้ ยังไงก็ตาม ฉันต้องรีบไปแจ้งตำรวจแล้วล่ะ แต่ว่าอย่างแรกต้องรีบกลับบ้านที่บ้านก่อน ข้ามได้ละ ไปละ ไปละ ไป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  ไปได้แล้ว อ้าว ฝนตกอีก โอ้ย ฝนตกแล้ว ฉันต้องรีบกลับบ้านแล้ว เอา โอ้ย ทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่เวลาแบบนี้ล่ะ มีอะไรงั้นเหรอ แล้วเธอเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นที่ป้ายรถเมล์อีกฝั่งหรือเปล่า เธอควรจะอยู่ให้ห่างมันไว้จะดีกว่านะ แต่ว่าฉันมั่นใจเลยว่าพวกมันต้องย้อนกลับมาฆ่าเธออีกแน่ ที่ว่านะ หมายถึงคนไร้หัวเมื่อกี้งั้นเหรอ เธอรู้อย่างนั้นเหรอว่าเจ้านั่นคืออะไรน่ะ นี่บอกมาฉันมาเถอะนั่นมันคืออะไรกันแน่ ฉันต้องขอโทษทีนะ แต่มันได้เวลาที่ฉันจะต้องไปแล้วล่ะ ได้เวลางั้นเหรอ ได้เวลาไกลกัน Amayado Amayado โปรดตรวจสอบให้แน่ใจว่าท่านไม่ได้ลืมสิ่งของใดๆไว้ก่อนก้าวลงจากรถ อะ นั่นอะไรน่ะ เหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังมาเลย ได้โปรดหลีกทางให้ด้วย มันได้เวลาที่ฉันจะต้องขึ้นปั่นไปแล้ว เดี๋ยวก่อน มันที่ว่าคืออะไรน่ะ ตอนนี้ฉันต้องไปแล้วล่ะ เฮ้ย ให้ฉันไปนะ ไม่ได้หรอก มันอันตรายที่จะก้าวลงไปบนถนนแบบนั้นนะ อะ รถเมล์ มันไปซะแล้ว รถเมล์เหรอ ที่นี่ไม่มีรถเมล์วิ่งมานานแล้วนะ เฮ้ย แล้วเธอชื่ออะไรเหรอ ฉันเหรอ ฉันชื่อจิโทเซะ ฟุรุสโตะ จิโทเซะ จิโทเซะ เธออายุเท่าไหร่แล้วล่ะ อายุของฉันอย่างนั้นเหรอ ฉัน14 14อายุเท่ากันเลยนะ นี่จิโทเซะ คืนนี้ฉันขอไปพักที่บ้านเธอได้ไหม เอ๊ะ ทำไมล่ะ เพราะว่าเธอทำให้ฉันพลาดรถเมล์ยังไงล่ะ ก็ได้นะ ฉันยังมีอีกหลายอย่างที่ต้องถามเธอเลยล่ะ ก็ดี เอานำทางไปเลยสิ น่าจะไปได้แล้วนะ ติด โอ้ย ติดไฟ อะ อะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ แมว อะ มันวิ่งตัดหน้าฉันไป แมวดำ สัญลักษณ์แห่งโชคร้าย ได้โปรด อย่าพูดเลยน่ากลัวแบบนั้นเลยนะ เพื่อความสบายใจขอเซฟก่อนนะ เข้ามาสิ รบกวนด้วยนะคะ จะว่าไปฉันยังไม่ได้ถามชื่อของเธอเลยนะ ดังนั้นเธอช่วยบอกชื่อของเธอหน่อยได้ไหม เขียนด้วยซูสุ แล้วก็นารุ แล้วก็โคะ แล้วก็ฮาโตะ นั่นแหละคือชื่อของฉัน ซูซูนาริโคบาโตะ ว้าว งั้นฉันเรียกว่าโคบาโตะจัง ชื่อของเธอน่ารักมากเลยไม่ใช่หรือไงกันน่ะ เสียงนั้นเหมือนฟ้าผ่าใกล้ๆนี่เลย ตอนนี้ไฟหมัดไปด้วยเลย เอาเถอะรอที่นี่คงไม่มีอะไรดีขึ้น เราไปที่ห้องนั่งเล่นน่าจะดีกว่านะ ฮะคุณแม่ คุณแม่หนูกลับมาแล้วนะคุณแม่อยู่ไหนนะ นี่มันแปลกมากเลยคุณแม่หายไปไหนเนี่ย อะไรวิบวิบ
何かに使えるかな？
โอ้ขวดน้ำ โทรศัพท์นี่มันเสียมาหลายวันแล้วล่ะ เหมือนกับว่าก๊อกน้ำจะปิดไม่สนิทเลยมีน้ำหยดออกมา จากมันเรื่อยๆฮะมีอะไรบางอย่างตกมาด้วย
これって。
อ่ะได้เพิ่มอีกอันหนึ่ง โคบะเต่าจังเธอหิวไหม ไม่เคยฉันไม่เป็นไร แต่ยังไงก็ตามไม่มีอย่างอื่นนอกจากน้ำปลาอยู่ในนี้ น้ำปลาเหรอมันคืออะไรกันน่ะ อ่ะเธอไม่รู้จักเหรอมันทำมาจากปลาหมักยังไงล่ะ ฉันเกลียดปลา อย่าพูดอย่างนั้นสิปลามันดีสำหรับเธอนะ เครื่องเรือนของคุณตา คงได้เวลาย้ายมันไปอยู่ที่อื่นแล้วล่ะ ไมโครเวฟนี่มันเก่ามากเลย รู้สึกว่าฝนจะตกหนักขึ้นเรื่อยๆเลยนะ ฉันหวังว่าวันหนึ่งฉันจะสามารถทำอาหารได้เก่งเหมือนคุณแม่นะ อันนี้เหมือนเดิม โอเคประตูข้างหลัง ดูเหมือนว่ามันจะล็อก โอเค ทีวี ไม่มีอะไรน่าสนใจออกอากาศในเวลานี้หรอก งั้นก็ไปต่อ โอ้ย ทำให้ตกใจได้อยู่เรื่อยเลย มันทำให้ฉันตกใจหมดเลย เดี๋ยวฉันคงต้องทำความสะอาดมันทีหลังด้วยนะเนี่ย ตั้งแต่เด็กแล้วฉันไม่ชอบเสียงนาฬิกานี่เลย คุณตาห่วงภาพแขวนนี้น่าดูฉันอยากรู้จังว่าใครเป็นคนวาดมัน มีบางอย่างเล็กๆอยู่ในนี้ อ่ะยังไปเอาไม่ได้เหรอ โอเค อย่าลืมปิดม่านตอนกลางคืนนะ แปลกใจนะที่คุณปู่ทิ้งข้อความแบบนี้ไว้นะ ต้องขอบคุณที่คุณแม่เหมือนกับยายมากกว่านะ ดูเหมือนคุณตา จะลึกลับจังเลยนะ ใช่แล้วแต่คุณตาก็เป็นคุณตาที่ดีดูกังวลเรื่องของฉันตลอดเวลาเลยล่ะ ตอนนี้แม้เขาจะไปที่สวรรค์แล้ว แต่ฉันรู้สึกเหมือนกับว่าเขายังมองลงมาที่ฉันตลอดเวลาเลยล่ะ เข้าใจนะ แต่นั่นมันก็ดีแล้วนี่นา โอ้ย <laughs> เมื่อ เดี๋ยวผิดเสียง เมื่อกี้ฉันรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงอะไรบางอย่างมาจากฟูซุมะนั่นน่ะ โอเคงั้นก็ไปปิดม่านสินะ โอเควิ่งไปเลย ปิดม่านโอเค เราไปไหนต่อแล้วเนี่ย ขึ้นชั้นสอง ไม่มีเหตุผลที่ฉันต้องขึ้นชั้นสองตอนนี้นะ โอเค งั้นก็เช็คตรงนี้แล้วกัน เฮ้ย นั่นเสียงอะไรนะขนลุกชะมัดเลยนะ่ะ ก็เป็นคนที่เธอพาเข้ามาเองไม่ใช่เหรอ แล้วรู้สึกว่าไม่ได้มาแค่ตนเดียวด้วยมากันเพียบเลยล่ะ พามาด้วยหมายถึงคนไร้หัวเมื่อตะกี้น่ะเหรอ ก็ไม่ใช่ซะทีเดียวหรอกนะ เพราะว่ามากันทั้งสุสานเลยล่ะ ทั้งสุสาน มันเป็นความผิดของฉันเอง ฉันว่าฉันไปขโมยป้ายโซโตบะนั้นมาน่ะ พวกเขาพยายามจะพาจิโตเซะไปโลกอีกฝั่งนึงด้วยกันล่ะ แต่ว่านั้นฉันจะทำยังไงดีล่ะ ถ้าไม่อยากตายแล้วก็รีบออกไปจากบ้านนี้ซะ เข้าใจแล้ว งั้นก็วิ่งสิ จะรออยู่ทำไมโอ้โหเสียงก็น่าขนลุกเหลือเกิน ไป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  ไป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  เปิดไม่ออกอะ ไม่นะไปให้พ้น เจ้าน่ะ รีบออกไปจากบ้านหลังนี้เดี๋ยวนี้เลย มันฟังที่เธอพูดด้วยเหรอโคบาโตะจัง สำหรับตอนนี้มันคงไม่เป็นไรแล้วล่ะ อย่างน้อยก็ตอนนี้แหละนะ โคบาโตะจังพวกเมื่อกี้มันเป็น อะไฟกลับมาแล้ว เขายังชั่ว ตอนนี้ฉันก็โทรหาแม่กับตำรวจได้แล้ว ก่อนหน้านั้นฉันขออาบน้ำหน่อยจะได้ไหม ถ้าเรายังยืนตัวเปียกกันอย่างเงี้ยเดี๋ยวพวกเราจะเป็นหวัดเอานะ ได้สิ กุญแจห้องอาบน้ำมักจะอยู่ในที่ฉันเก็บของเล็กๆนั่นน่ะ ด้านในเหมือนมีอะไรเล็กๆอยู่
鍵だ。
กุญแจห้องอาบน้ำ ดูเหมือนว่ามันจะล็อก อ้าวผิดอันเหรอ โอ้เอาไปโซโตบะไปไขห้องน้ำละ กำ ปลดล็อกประตู อุ้ยเดี๋ยว มีฉาก18บวกเล็กๆด้วย <laughs> โอเค โอเค เออ ทำไมพวกเราถึงมาอาบน้ำด้วยกันล่ะเนี่ย ก็พวกเราไม่รู้ว่าฟ้าจะผ่าแล้วไฟจะดับแบบเมื่อกี้อีกเมื่อไหร่ก็ได้ใช่ไหมล่ะ ฉันเข้าใจแล้ว มันก็จริงอย่างที่เธอว่าแหละนะ จะว่าไป ฉันไม่มีเสื้อผ้าเปลี่ยนเลย ฉันขอยืมเสื้อผ้าเธอหน่อยได้ไหม ได้สิ ไม่มีปัญหาอะไรหรอก จะว่าไปโคโบโตะจัง เธอใส่ชุดนักเรียนอยู่นี่ แล้วเธออยู่โรงเรียนไหนงั้นเหรอ มันเหมือนเครื่องแบบโรงเรียนฉันเลยนะ แต่ดูเหมือนสีมันจะต่างไปนิดนึงน่ะ โรงเรียนของฉันงั้นเหรอ ที่เมืองข้างๆ โรงเรียนมัธยมต้นที่3น่ะ ฮะ โรงเรียนมัธยมต้นที่3 ไม่เคยได้ยินชื่อโรงเรียนนี้มาก่อนเลยอะจะว่าไปเธออยู่เมืองข้างๆ เราก็น่าจะเคยเจอมาก่อนสิ ตอนนี้ บางทีมันอาจจะได้เวลาที่เราจะเลิกอาบน้ำกันแล้วนะ และตอนนี้จิโทเซะเธอกำลังกังวลเรื่องของแม่ที่เธอยังไม่ถึงกลับบ้านมาสักทีใช่ไหม เริ่มเสียงเพี้ยนละ เริ่มเพี้ยนไปหมดละ ใช่ ฉันก็คิดไว้ว่าอย่างนั้นแหละ เดี๋ยวฉันจะลองโทรไปหาเขาดู และถามว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนนะ เยี่ยมเลย ชุดนี้พอดีกับเธอเลยนะ ขอบคุณนะ แต่ตอนนี้เรารีบโทรศัพท์น่าจะดีกว่า โทรศัพท์มันอยู่ห้องนั่งเล่นใช่ไหม อะก็ใช่นะ แต่โทรศัพท์ที่ห้องนั่งเล่นมันเสียน่ะ ดังนั้นแล้ว บางทีอาจจะใช้โทรศัพท์ของห้องฉันที่ชั้นบนน่ะ โอเค จำได้ว่ามันมีอะไรเล็กๆอยู่ที่ ตู้ โอ้ยไม่ค่อยอยากจะไปเลยฮะ <laughs> กลัวไอ้นั่นมากเลย ไหนไหนเช็คดิ ไม่มีอะไรนะ ไม่มีเลยนะ โอเค ไม่มีอะไร อ้าวไม่ใช่นี่เหรอ อยู่ไหนแล้วเนี่ย โอเค ไป งั้นขึ้นไปชั้น2กันเลย มีอะไรอยู่ตรงนี้หรือเปล่า สำรวจให้ทั่ว จะว่าไปยังไม่สำรวจให้ทั่วเนี่ย ห้องน้ำเลย เช็คดูหน่อยแล้วกัน มีอะไรบางอย่างด้วยฮะ
これって。
อ่ะไปดีกว่า โอ้ เปิดมาได้ด้วย กลิ่นหอมของน้ำหอมล่ะ พวกเราได้ยินมา เอ้ยได้มันมาจากแกเอ้ย เอาใหม่ พวกเราได้มาจากหญิงแก่ข้างบ้าน ดอกไม้พวกนี้บานสะพรั่งเลยล่ะ ฮะ มีอะไรบางอย่างอยู่ด้านในด้วย
これって。
อ่ะ ได้มาอีกชิ้นละ แล้วตอนนี้เราได้กี่ชิ้นแล้วเนี่ย นะ
ん？
โอ้ย เปิดได้ด้วยฮะ ด้านในมีชุดจำนวนมากที่แม่ซื้อให้น่ะ เหมือนกันนะ เอาล่ะ ตอนนี้โทรหาแม่ก่อนดีกว่านะ อ้าว ตัดสายซะงั้นกำ มันแย่มากเลย โทรไม่ติดนะ งั้นตอนนี้ฉันโทรหาตำรวจ แล้วบอกเรื่องที่เกิดขึ้นตรงป้ายรถเมล์ดีกว่า เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่ <laughs> มันไม่ใช่เสียงตำรวจแล้วอย่างเงี้ย ฮัลโหล นั่นใช่ตำรวจไหมคะ ไม่ใช่ จิโทเซะ มันไม่ใช่ ฉันจะทำยังไงดีอะตัดสายสิ โทรศัพท์ นี่มันน่าขนลุกชะมัดเลย โอเค โอเค โอเคใจเย็นๆนะ จิโทเซะนะ เฮ้ย ทำไมมันต้องมาอย่างนี้ด้วยเนี่ย ตกใจ ผมว่าผมพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ ผมเริ่มไม่ไหวกับมันแล้วล่ะ มันรู้สึกมันขนลุกได้ทุกเวลาเลยเนี่ย โอเคครับผมงั้น เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนแล้วครับ ผมตัด part แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ เอาไว้เจอกันใหม่นะทุกคน ขอบคุณมาก สวัสดี แล้วเจอกันครั้งหน้าครับผม